วัดเปร็งไพบูลย์ธัญญาหาร ตำบลคลองเปร็ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญได้ที่วัดและมีพระพุทธรูปสานด้วยไม้ไผ่สวยงามมากสององค์ ชื่อหลวงพ่ออินสารจำลองมาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายมาประดิษฐานไว้ที่วัดเปร็งไพบูลย์ธัญญาหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราพระองค์แรกในจังหวัดฉะเชิงเทราและภาคกลางเพื่อให้ทุกท่านได้เดินทางกราบไหว้บูชาได้ที่วัดและทางวัดได้บูรณะอุโบสถเก่าให้คงสภาพดีและกำลังสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่ออินสาร การเดินทางสะดวกทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟ ทางรถไฟ วัดอยู่ห่าง จากสถานี 500 เมตร โทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าอาวาส 089 606 3224 809 606 3224 อย่าลืมเดินทางไปทำบุญกันให้ได้นะครับ วัดเปร็งไพบูลย์ธัญญาหาร ตำบลคลองเปร็ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญได้ที่วัดและมีพระพุทธรูปสานด้วยไม้ไผ่สวยงามมากสององค์ ชื่อหลวงพ่ออินสารจำลองมาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายมาประดิษฐานไว้ที่วัดเปร็งไพบูลย์ธัญญาหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราพระองค์แรกในจังหวัดฉะเชิงเทราและภาคกลางเพื่อให้ทุกท่านได้เดินทางกราบไหว้บูชาได้ที่วัดและทางวัดได้บูรณะอุโบสถเก่าให้คงสภาพดีและกำลังสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่ออินสาร การเดินทางสะดวกทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟ ทางรถไฟ วัดอยู่ห่าง จากสถานี 500 เมตร โทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าอาวาส 089 606 3224 809 606 3224 อย่าลืมเดินทางไปทำบุญกันให้ได้นะครับ วัดเปร็งไพบูลย์ธัญญาหาร ตำบลคลองเปร็ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญได้ที่วัดและมีพระพุทธรูปสานด้วยไม้ไผ่สวยงามมากสององค์ ชื่อหลวงพ่ออินสารจำลองมาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายมาประดิษฐานไว้ที่วัดเปร็งไพบูลย์ธัญญาหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราพระองค์แรกในจังหวัดฉะเชิงเทราและภาคกลางเพื่อให้ทุกท่านได้เดินทางกราบไหว้บูชาได้ที่วัดและทางวัดได้บูรณะอุโบสถเก่าให้คงสภาพดีและกำลังสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่ออินสาร การเดินทางสะดวกทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟ ทางรถไฟ วัดอยู่ห่าง จากสถานี 500 เมตร โทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าอาวาส 089 606 3224 809 606 3224 อย่าลืมเดินทางไปทำบุญกันให้ได้นะครับ